สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าววัดจังเอินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่วัดมหาพุทธารามนะครับ มาไหว้หลวงพ่อโตพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณภายในวัดมหาพุทธารามหรือว่าวัดพระโตนะครับ ซึ่งวัดมหาพุทธารามก็ได้ชื่อว่าเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองใต้อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ด้านหน้าผมนี่ก็คือวิหารซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโตนะครับ บริเวณด้านหน้าวิหารก็จะเป็นที่ประดิษฐานขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปบริเวณด้านในของวิหารกันครับ วันนี้ก็มีผู้คนมาทำบุญมาไหว้หลวงพ่อโตค่อนข้างเยอะเลยนะครับ วัดมหาพุทธารามก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ภายในวิหารก็จะเป็นที่ประดิษฐานขององค์หลวงพ่อโตนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ปางมารวิชัยนะครับ สำหรับประวัติของหลวงพ่อโตนั้นนะครับ มีประวัติว่าในปีพ.ศ. 2328 ซึ่งเป็นปีที่เจ้าเมืองศรีสะเกษคนที่2ได้ย้ายเมืองศรีสะเกษจากที่ตั้งเดิมที่บ้านโนนสาขาสระกำแพงมาตั้งอยู่บริเวณที่เป็นศาลหลักเมืองในปัจจุบันนะครับ ซึ่งในขณะที่มีการสร้างเมืองได้มีการค้นพบหลวงพ่อโต ภายในใจกลางป่าแดงนะครับ จึงได้มีการสร้างวัดขึ้นบริเวณที่พบหลวงพ่อโต ซึ่งก็คือ วัดมหาพุทธารามแห่งนี้นะครับ ซึ่งหลวงพ่อโตก็ ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีอายุ 200 กว่าปีแล้วนะครับ นับตั้งแต่ที่มีการค้นพบนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีการค้นพบประมาณสมัยรัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ แต่ก็มีการสันนิษฐานว่า หลวงพ่อโตนั้นนะครับ น่าจะเป็นพระพุทธรูปที่มีการสร้างมาตั้งแต่สมัยขอม ซึ่งมีอายุกว่า 1,000 ปีมาแล้วนะครับ หลวงพ่อโตก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปโบราณศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพสักการะของชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเรามาทำบุญกับไหว้ ขอพรหลวงพ่อโตกันครับ ซึ่งสามารถที่จะนำดอกไม้ธูปเทียนมากับไหว้ขอพรหลวงพ่อโตบริเวณด้านหน้าวิหารนะครับ เพราะว่าบริเวณด้านในวิหารนี้ ไม่ให้ จุดธูปเทียนนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ บารมีขององค์หลวงพ่อโตนะครับดลบันดาลให้ทุกคนสมหวังดังปรารถนากันทุกคนนะครับ
ทางเข้าไป แต่คงจะฟองร่วงหมดแล้วมั้ง
ต่อไปก็เดี๋ยวเรามากราบไหว้ขอพร องค์ท้าวเวสสุวรรณกันครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณก็เป็นเทพแห่งขุมทรัพย์ เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ ผู้คนก็จะนิยมมากราบไหว้ขอพรในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองนะครับ เดี๋ยวเรามาขอโชคลาภกับองค์ท้าวเวสสุวรรณกันครับ อันนี้ก็แล้วแต่วาสนาของแต่ละคนนะครับ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ นี่ครับมีลอตเตอรี่ขายเต็มเลยครับ
นี่ ยิ้มยิ้ม เข้าไปข้างใน
สำหรับวันนี้ก็จะขอจบคลิปเที่ยววัดมหาพุทธารามเพียงแค่เท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
นี่
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
นี่เลยเข้าข้างหน้าตรงนี้ตรงไอ้ จริง พาไปเข้าข้างหน้าตรงนั้น ไม่เข้านู้นตรงนู้น